ทำคลิป ITR วัน
ความรักก็เหมือนลูกซองแต่ถ้าเธอไม่ครอบครองแล้วเธอก็จากไป
เจ้าเฮ้ย
คำคมบาดเจ็บก็เหมือนคำคม
พร้อมยังครับ
เฮ้ยขอเล่น BR ได้ไหม
เบียร์เหรอโอเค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 ปะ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 พี่ก็ตุกมากเลยอะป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 ะ
เย้ ไม่ใจดีที่สุด
<laughs> ใจดีที่สุดเลย <laughs> เดี๋ยวพี่เซ็ตของแป๊บนึงครับ จะดีอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
ความรักก็เหมือนลูกซองแต่ถ้าเธอไม่ครอบครองแล้วเธอก็จากไป
เล่นซ้ำๆนานๆเดี๋ยวจะเบื่อนะ
ฝากคำคมบาดเจ็บ น้องว่าจะหาคนที่ชอบอะ
ฮะ มันจะมีแฟนเหรอ
จะหา ไม่ใช่ไม่มีเป็นเพื่อน
อ้าวไม่ชอบพี่เหรอเนี่ย
ที่เป็นคนเป็น ผู้หญิงดิไม่ใช่ผู้ชายแต่พี่ก็เป็นคนที่
ทำไมต้องชอบผู้หญิงอ่ะ
สอนน้อง พี่ชอบ น้องก็ชอบส่วนหนึ่งพี่นะที่พี่ช่วยสอนน้องช่วยปรับปรุงน้อง ช่วยบอกอะไรทุกอย่างกับแผน
อ๋อเอา FPP ได้ไหมอ่ะ
PVP ได้ไหมอะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ได้เหมือนกันไปไปไป
เห็นไหมเนี่ยมันชอบพี่แบบนี้
อ๋อ แล้วพี่เป็นผู้หญิงอะชอบไหม
พี่เป็นผู้หญิงไหม
อ้ายสายตาล วันนี้ไปเล่นอะไรกันดีคะไตตัน <laughs> ไปไปกดกด เดี๋ยวคลิปยาวอ่ะ
บ้าแล้ว พี่คลิปหน้าทำเหมือนที่พี่ทูบอก
ฮะ
คลิปหน้าทำแบบที่ทูบอกไหม
ทำอะไรอ่ะ
จีบสาวไง
โอ้ยพี่ไม่จีบสาว พี่ไม่คุยกับสาวพี่ไม่ยุ่งกับสาว
พี่มีแฟนอยู่แล้ว พี่มีแฟนอยู่แล้ว
ไม่มี
ไม่เชื่อ
ไม่มีเขาไม่รักพี่อ่ะ
ไม่เชื่อ น้องโสดแล้วน้องตั้งแต่มีเพื่อนใจเป็น
อ่ะกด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 
โสด
<laughs> กดยังอ่ะเราอ่ะ
ปาม มอบก็มันชอบเธอมัน มาดูควายควายมันก็มันคิดถึงไง ความรักก็เหมือนลูกซองแต่ถ้าเธอไม่ครอบครอง
<laughs> เล่นนานๆเดี๋ยวจะเบื่อ
น้องมีคำคมอีกหนึ่งคำคม ยอดดอยไม่ใช่ยอดที่หนักที่สุดแต่เป็นจุดรอคอยที่รอที่สุด
<laughs> อาชี เชี
เชีย
ยบ
เธอ เธอจังที่มันเธอทำ ไปนู่นเลย
โอเค
พี่
จ๋า
พี่ชอบใครมากที่สุดที่เป็นผู้หญิงนะ
<laughs> ไม่หนูถามอะไรแปลกๆอ่ะ
อืมถามหน่อย เผื่อพี่มี
อ่ะ
แต่ถ้าพี่มีคนที่ไม่รักแต่ถ้าสวยน้องขอ
<laughs> ไม่บอก
ไปมุ้ย
<laughs> ก็หนูก็รู้ว่าพี่ชอบใคร พี่เคยบอกหนูแล้วไม่ใช่เหรอวะใช่ไหม
กับจากที่ที่ทำกับฉันได้
ใช่แหละพี่เคยบอกหนูแล้ว
หรอก
อ๋อพี่มึนหัวมาเลย ทีผีผี
ถ้าเจอเอ็มสามพี่บอกเลยรู้
พี่เจอตัวตีอ่ะ
คือถือไม่เอาไม่มีรีเจน
ต้องเอารีเจนด้วย
ใช่ ใช่ต้องการตัวรีเจนปืนรีเจนมันคมกว่า
โอ้โห <laughs>
น้องถึงเบรกสาวไม่ได้เพราะว่าน้องไม่มีปืนรีเจน
ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวกับปืนรีเจนเลย
พี่พี่
ฮะ
พี่ไปถามพี่ข้าวให้หน่อยว่าพี่ข้าวไปไหน ทำไมไม่มาเปิดโเลยโทรไปไม่เคยรับแถมตั้งรูปคนอื่นมาเป็นโปรไฟล์ด้วยอ่ะพี่
แล้วพี่จะถามทำไมพี่ไม่ได้คุยกับเขาไปถามพี่ต้านู่นพี่ต้าเขารู้
ทิ้ง ทิ้งว่า มันทิ้งน้อง
ทำไมอ่ะ เอาช่วงนี้ไม่คุยกับหนูเลยเหรอ
ทิ้งน้อง
เขาเบื่อหนูแล้วมั้ง
โทรไป ครับ
ก็หนูโทรทักไปทุกวันเขาก็น่ารำคาญมั้ง
ไม่ทุกวันบางวันทักไป
แล้วหนูร้องเพลงให้เขาฟังว่ะ
เดี๋ยวลอง
Enemy down.
แล้วหนูร้องเพลงให้เขาฟังว่ะ
อืมเคยร้องให้ฟังอยู่
ชัดเลยชัดเลยน่าจะใช่ละใช่ละใช่ละ ชัดเลย หนูถามหนูถามพี่
คืออะไร
Enemy eliminated.
ต้า พี่ต้าเขาคุยอยู่
The airdrop is coming.
มันแย่งพี่ตั้งเดี๋ยวเจอมันแย่งมันแย่ง
ถามพี่ต้าพี่ต้าคุยอยู่
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวพี่ต้าพี่ก้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ต้าพี่ต้ามันไปน้อง มาไอ้นี่หน่อยเก็บเอ็ม13หน่อยสิ
อะ โอเค วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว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 มาแล้ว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 
ไป
โอเค ขอบคุณครับไปแล้ว <laughs> ไปไปไปทำไมอ่ะหนูชอบพี่ข้าวเหรอ
อืม
แต่พี่ข้าวเขามีแฟนแล้วนะ
มีแฟนแล้วน้องเห็นแล้วแต่
อ๋อหมายถึงชอบคุยชอบอะไรพวกนี้ใช่ไหมล่ะ แต่เขาไม่คุยกับหนูใช่ไหมเขาเบื่อหนูอะดิ
น้องทำอะไรที่มันแปลกๆทุกวันอะตอนที่คุยกับเขา
ก็หนูก็เปลี่ยนคนคุยบ้างก็ได้คุยกับพี่ก็ได้ พี่เป็นคนคุยให้
ไปหาคน
ดีไหม
ไปหาคนคุยแล้ว เจ็บอ่ะ
The airdrop is coming. Engaging the enemy.
เรียบร้อย
Enemy down.
มันห้าว
ทำพี่อยู่ได้
เออเอ้ยเอามีคนหนึ่งเหรออ้าวแตกหมดตี
รัก ใช่ ดูนะ
<laughs> อ้าวล่ะมันมีคนหนึ่งเหรอพี่ไม่เห็น <laughs> สวยน้องชายโหดเกิน
ไอ้รถ
ยิงมันแต่ตั้นยิงมัน
อย่า
Enemy is near.
แถวนู้นอะ
แล้วนึง
เห็นปะพี่ไม่เห็นวะไปไหนละ
พี่อย่าแย่ มันมีสองตัวเดี๋ยวน้องขออีกตัว
ได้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 เอาไปเลย เออโดนโดนโดน พังพังพัง
อยู่แล้วว่าทำไมถึงต้องแอบตอนหมอบเก็บกล่องดูนะพี่มันเนียนไหม เนียนไหม
อ๋อเนียนครับ
แต่ถ้ามีปืนหนัก แตกไปดิ
หนูเอาเกาะ หนูเอาเกาะม่วงไหมอ่ะอ่ะ ปะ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 เรานั่งรถเขาดีกว่ารถเขาสวย
รถก็แบบนี้แหละ
อ่ะหนูขับเลยอยากไปไหนหนูไปเลย
น้องขับ
ไป
ขึ้นมาจ้ะ
จ้า
พาบู
เออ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 
เฮ้ยมีคนเปิดแล้วมีคน
เออ ใช่ใช่มีคนเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
อย่ารีบอย่ารีบค่อยๆไปเรื่อยๆเอาชัวร์เอาชัวร์ เอาชัวร์นะเอาชัวร์นะอย่ารีบเกินไป <laughs> เห็นปะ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 
Engaging the enemies.
ที่ไหนวะ คนอยู่ไหนมันมาสองตัว
เออแบบ เออ มันไปไหนอะ มียิงเรียกด้วย
แต่มันคงงงมันดูปืนเป็น
เอ
ยังไง้
ย
เอาบอท
Enemy down. Enemy eliminated.
ที่อยู่ค่ะ
แต่ต้านหลังหนูมีป่ะ
ใช่มี
พี่กำลังไป
พี่ขับรถมาเลย
The airdrop is coming.
ขับรถมาขับรถมาโหพี่อย่าเพิ่ง
เยอะเลยใช่ไหมโอเค พี่ลังไป พี่มาหาแล้ว เฮ้ยโหดเกินโอ้โห
นึกว่าบอด
เอาหัวใจไปเลย เก่งเกินอ้าหมากระตูด
Engaging zombies.
<laughs> เก่งเกินครับเก่งมากเลย
พี่ขับรถ
เฮ้ยสไลด์ใหม่เหรอ
ไหนไหนนี่ไงไหนไหน
เฮ้ยเอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาดูเฉยๆ
อ๋อ เชดโด
เอาแล้วไหน อยู่ข้างหลัง
อุ้ยเสียงโคตรเพอตุ้งชักชักตุ้งชักชักอ่ะ โคตรเพอ ตุ้งชักชัก ไป เดี๋ยวพี่ขอทดสอบ damage ใส่ bot หน่อยนะน่าจะ bot อ่ะ อุ้ย
เอาคนละ มั้ง
The airdrop is
เดี๋ยวพี่ทดสอบกับคนก่อนนะแป๊บนึง
Engaging the enemies.
น่าเที่ยวมาก
damage 75เหรอ พอไปนู่นอ่ะ
ลืมบทของตัวเองนะคะ
เฮ้ยสองลาบเลยเหรอ มันจะเอานะ
โอ้ ลงมาดิ
อุ้ยกี่ตัวน่ะตรงนู้นก็มีเหรอ
สี่ตัวสี่ตัวเท่านั้นน่ะ ยิงเขายิงเขาไปเลย
เขาช้านะ
มันจะชาร์จพี่ดิ
ไม่ยิงปอไม่โดนเลยวะท่านแน่ ยิงไม่โดนเลย
โดด
เขาขึ้นหอ
โดดลงไป
Enemy is near. The airdrop is coming.
ช้าเลยไหมอยู่เขาอยู่บนหอ
น้องอยู่เดี๋ยวพี่ไปชาร์จบนหอน้องมึงชาร์จบนหิน
หิน
นะ
ไม่รู้พี่ไหวป่ะนะ
ถ้าพี่ไม่ไหวเดี๋ยวน้องช่วย
Enemy down.
ตายตายตายไปละ
Enemy eliminated. Engaging the enemy.
เอ้ย
น้องโดนอ่ะ น้องโดนอ่ะ
กำลังไป พี่กำลังไปพี่กำลังไปกำลังไป หอช้าๆใช่ไหม เฮ้ย สวยแต่ตั้น ตรงหนูมีอีกปะ
มีอยู่บนเขาพี่
พี่มาหาแล้วไม่มาหาแล้ว อ๋อเห็นแล้ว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 
นัดเดียวหัวแตก
บนเขาบนเขาครับบนเขา
Enemy is near.
ปลาหมามาไม่ต้องสนหมาวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลย เกาะแตกเกาะแตกหนู
The airdrop is coming.
สวยแต่ตั้น สวยครับเคลียร์หมาเลย
มาเป็นตัวแบกซะแล้ว ยังว่า นี่นะ
อยู่แถวนั้นอะ
Enemy spotted.
ใช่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 เดี๋ยวพี่กำลังไปพี่กำลังไป
มันห้าไม่อยู่แล้วพี่มันน่าจะไปของนั่น
อยู่ไอตัวนั้นมันชุบเพื่อน
ชูเพื่อนอยู่เหรอ
นั่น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 
มาเลยพี่มาก่อนมาก่อน
Enemy spotted.
หลังนู้นเหรอ
หลังเนินล่างเนินครับ
หลังไหนวะ ไหนวะ
เนี่ย
แล้วเข้าแล้ว
โอเคเดี๋ยวพี่ชาร์จด้านบน
มันก็ช้าเหมือนกัน ช้าได้ละ ไหวครับพี่
ตายตายตาย
อีกตัว
มันตัวเดียวตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วไอตัวเพื่อนเขาชุบเครื่องบินมันยังไม่เกิดไม่ทันครับ
ไม่มีเหรอ
โอ้สไน มันก็ยิงยากอยู่นะ หรือต้องไปแต่งมา เอ้ย
หัวแตกไปเข้าวงเถอะ
เสียงโคตรดังอ่ะ ใส่เก็บเสียงอ่ะเสียงดังบ้าแบบแก้วหูอ่ะ โอ้ย
อุ้ยโดนแย่ง
<laughs> อ่ายิงยิงยิงอ่ะ
Enemy is near.
ที่ไหนวะ
นั่นนั่นนั่นอ่ะ เอ้ย พี่เคลียร์ขวาละ เออ เหลือตัวเดียว สวยครับ เก่งมาก
เก็บหมดที่เหรอ
เออบทเตีย อะไร
มาดูน้องได้กี่ตัว
ให้จ้าโหดเกิน10คนละ15ไปเลย
15ตัว เท่ากัน อุ้ยเท่ากัน
โหดเกิน
อุ้ยขึ้นมาสี่แล้วอุ้ยจะรีเจนแล้ว ไป
อะไรไปเลย
MP
MB โอเคนี่ได้ไปทำ ICR 1ป่ะ
น้องเปิดไมค์ได้ไหมแบ
ได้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 
บพูดคุยไปด้วยแล้วก็เล่นเกมไปด้วยแบบ
ได้ได้ได้ป่ะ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 
อัดเสียงไม่ใช่เล่นแค่ปืนแบบไม่มีเสียงอะ
โอเคไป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 ได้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  ไปไปไป
ไอ
<laughs> เสร็จไหมยังอ่ะ
ฮะ
เสร็จไหมยังอ่ะ
ไม่ได้ใช้แต่ชวนที่เด็กอยู่เฮียเฮ้ยลุง ชวนลุงอยู่ลุง
จัดป่ะ
3 3 3 3มี quest เอา3 3ทีนึง
33เหรอ ได้พี่33แต่ตั้นปรับห้อง33เอาหัวห้องมาให้พี่ก็ได้ เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละ33ไปไปไป
สุ่มๆนะด่านสุ่มนะ
สุ่มอันนั่นแหละครับไป แต่ตั้นก็เก็บเรียบเลยฮยาจ้า
เฮ้ยปืนอะไรวะเนี่ย ปืนที่มีความสนุก
ไหนหนูลองเล่าให้พี่ปาฟังนิดที่เราให้พี่ฟังเลย <laughs> เล่าให้พี่ปาฟังเลย
วะ
เรื่องพี่ข้าวอ่ะว่าทำไมไม่คุยกับหนูอ่ะหนูทำอะไรเขา
ไม่ค่ะ
ว่าทำไมคอได้ดีจังอ่ะมันแต่งอะไรมาเนี่ยแต่งสั้นแน่เลยพี่ คอได้มันไม่ดีนะปืนอ่ะ เฮ้ย
เรียบร้อยเอาแล้ว ไอ้กล่อง อะไรวะลากกล่องตัวละครอะไรเนี่ยที่เลือกซ้ายขวาเละกดไป20 ครั้ง
เหรอ
ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
กด กด กดไป
เละเหลือเกิน
เดี๋ยวทำไมเหลือคนเดียวอ่ะ เอาคนเข้ามาแล้ว
นี่ตายคู่ เฮ้ยโอ้สาวน้อยด้วยว่ะฝั่งนู้นอ่ะ
อุ้ยไม่ได้ยิงเลย
เรียบร้อย ดูยิงสาวแล้วเรียบร้อย ทำไมเขากดออกกันอ่ะ อ๋อเข้ามาแล้วเข้ามาเข้ามาแล้ว
เขาเจอ
เฮ้ย
เฮ้ย UL โอ้โหไม่ได้เล่นจะปืนนี้นาน UL อุ้ยเสียงเพราะ
ลืมไปแล้วว่ามีปืนนี้อยู่ด้วย
เออ UL นี่แน่
อ๋อแต่ตั้นไม่ได้เก็บ quest นี่มันให้ใช้ระเบิดลองอ่ะ10 ครั้ง
เหรอ
ไม่
หรือ5 ครั้งเนี่ย
ไปแต่ตั้นลุยเลย เดี๋ยวพี่ยินค้ำให้
ไปเราเดี๋ยวพี่ยืนเต้นอยู่กับพี่อัด
<laughs> ลุยเลย ไป
ตาย
ลุยเลย เอ้ยหนึ่งตัวแล้วซ้ายซ้าย โอ้พี่ยิงก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลยไปเลยไปเลยอยู่ขวามั้ง อ๋ออยู่หลังอ้ามันยิงน้องไปตาย เฮ้ย UL เล็งเร็วอ๋อมัน ไอ้นี่อัปเดตใหม่พี่ไอ้พวก LMG ทั้งหลายอ่ะคือมันเล็งเร็วหมดเลย มาปรับให้มันเล็งเร็วขึ้นอ่ะเออก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่เบื่อ บางทีมัน บางทีก็มันก็เล็งช้าเกิน
โอ้เฮ้ยมาจากไหนวะ
หายแล้ว หลัง เฮือ แตกเลย
ต่อย มันชนะอีกแล้วตอนเนี้ย
จัดโห สวยครับ
กดให้หมด CP มันเหลือกดให้หมดโอ้อะไรวะเนี่ยตรงติง
TN4 ไม่ชอบ skin เนี่ย มันกล้องมันยากอ่ะ ไม่ใช่ดิเขาเรียกเปิดแล้ว MK2 เออน้องพูดผิด MK2
พีทเมเกอร์
หลัง
อุ้ยหลังว่ะ
ตายตายพี่ตาย
หลอนจริงค่ะ
เออพี่ตายแล้ว
MK2 น้องไม่ชอบลายเนี่ยกล้องมันเล็งยากอ่ะ
บ้าง
เจ้ากอไดมาแต่งอะไรอ่ะ ก็ไม่ได้แต่งสั้นนี่หว่าทำไมมันดีดอ่ะ <laughs> ทำไมกอไดมันดีดจัง
ขึ้นว่ะ
ไม่ขึ้นหรอ
แต่งแล้วมันยิงสู้ปืนอื่นไม่ได้อะ
พี่
โอ้ย
ภารกิจพี่ทำแล้วมันได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่ก็เคลียร์ให้มันไม่ขึ้นเครื่องหมายตกใจไปงั้นนะแป๊บนึงนะ
เออ MK2 Mythic โอ้โหโคตรสวย
น่าแล้วพี่หาของแต่งไม่ได้ว่ะมันก็เลยไม่ได้เล่น
ของแต่งเหรอ
ใส่อะไรดี จะเน้นให้มันยิงไกลหรือว่าจะเน้นให้มัน
มันเป็นปืนที่ยิงไกลไม่ค่อยได้พี่มันเป็นปืนที่แบบต้องเน้นแบบระยะกลาง
วิ่งเร็ว
พี่ดูคลิปหนูไหมอ่ะหนูแต่งไว้สองแบบอ่ะคลิปหนูอ่ะ
ระยะกลาง เนี่ยเพราะว่ามันมีไอ อะไรวะ
อ่ะ เดี๋ยวหนูนี่ให้ เดี๋ยวหนูบอกของแต่งให้
กระสุนที่
ครับ
ไอ้ลำกล้องที่บวก damage อะ
ใช่พี่ใส่นั้นแหละถูกต้อง หนูบอกของแต่งให้พี่เอาแบบยิงไกลใช่ไหมหรือเอาแบบแม่นยำ
อยู่เซ็ต
ไม่เอาแบบยิงระยะกลางก็ได้
กลางอันนี้ หนูใส่ลำกล้องก็ 100 damage แหละเอออันนั้นแหละ
Rapid Fire
พี่ก็แต่งเหมือนหนูเลยใช่ไหมเนี่ยมันแต่งได้แค่แนวสุดแล้ว
ใช่
ครับ
แต่ต้นลองเป็นโหมดธรรมดาก็ได้ครับเออนั่นแหละได้นี่แหละไป
เดี๋ยวหนูเล่นด้วยแล้วกันไป
ไป
พัก
มัน buff ด้วยนี่พี่มัน buff ปืน buff ด้วยสิแพทเนี้ย buff อีก buff อะไรมาอีกไม่รู้แต่ต้องลองดูอะ MK2
แล้วการเรียนหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ตั้นหนูกดออกที เอาเป็น Shipment Deathmatch ได้ไหม เพราะว่าพี่เจกจะไปแล้ว
อ๋อได้พี่
ชิปเมน
เฮ้ย ไม่ใช่ hardpoint สิ
อ๋อเอาทีเดแมทแต่ตั้น
เดี๋ยวมันไม่ทันอ่ะ
เอาแล้วทำไมไม่บอกเหรอ
บอกแล้วหนูไม่ฟัง
เอา
เอาเอา
ก็บอกกูก็คิดว่าดักเมน
เอา
สวยพี่สวยพี่สวย
ปะโถ
เดี๋ยวกัดหูเลย
พี่ โอเคเนี่ยโอเคไปเนี่ยแหละ
กัดหูไททันเลย
ก็จะกลับหัวไอรอนแมน
กัดตูดเลยผีกัดตูด
Enemy in sight.
ไอ MK2 มันแต่งไม่เหมือนปืนอื่นใช่ไหมพี่มันเหมือนแบบ ปืนแบบแอดวาพวก ไอปืนอะไรนะ
อืม
เป็นปืน
ใช่แต่พูดมันแต่งได้หลากหลายนะแต่ว่ามัน
ใช่
ดูแล้วมันก็เป็นการยิงเร็วหมดเลยที่พี่ดูอ่ะ
มันจะแนวแบบแอดวา MK2 แล้วก็ FR56 มันจะประมาณนั้นนะพี่แต่มันก็ยิงดีอะของแต่งเนี่ย
ไปมีใครเข้ามาไหมโอ้ไม่มีใครเข้ามาเลย
ของแต่งเนี่ยก็ยิงดีอะพี่
เอาแล้ว
มันเน้นแบบอะไรมันเป็นปืนที่เน้นระยะกลางพี่มันจะไม่เน้นไกลมากเหมือน FR 556พี่ แล้วก็เป็นปืนที่แบบ ที่ยิงใกล้ได้จะได้เปรียบนิดนึงอะไรประมาณนี้ เนี่ยโอ้โหประมาณเนี่ยดูเก็บสองสบายเลยปืนโคตรแรง
โดนแยกตลอดเลยเนี่ย
เออฮะแตกเลย ยิงใครไม่โดน
อุ้ย ขอ10 ตัวไว้ทำปืนเพชรไปด้วย
ครับพี่
อะไรวะ หกละ อัดยิงอย่างไวอ่ะตามไม่ทันว่ะ
โอ้ยเฮือ หนูวิ่งลุยพี่ อะไรพี่วิ่งลุยยิงเลยปืนมันลุยได้พี่ของแต่งเนี่ย ปืนมันเล็งค่อนข้างเร็ว โอ๊ยโอ๊ยเฮือแต่โยกช้านิดนึงแต่ก็ได้อยู่
กระสุนหมดโอ้
ครบละ
แตก
ผมอยากตายเออ
จ้าเอ๋
มันจะเก็บปืนทั้งหน่อย
อุ้ย
จ้าเอ๋ ไอ้
แต่ทุกคนจะต้องจำชื่ออัดปี้ไป
จ้าเอ๋โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกระตุก
เอ้า แตกตลอดอะไรวะเนี่ย
โอ้ยพี่ เนี่ยพี่ปืนมันก็เล่นดีนะ
เออพูดถึงเนี่ยได้ของแต่งเรามาเนี่ยเล่นดีเลย
เอ้าพี่แต่งแบบเดียวกับหนูไม่ใช่เหรอ
ไม่
<laughs> ใช่เหรอ
ระยะ damage
ใช่พี่
เอ้ย RPD มีป่ะอัดมีของแต่งป่ะบอกหน่อย
โอ้โห RPD ก็ มีพี่แต่หนูแต่งแบบ
เบเบ้เหรอ
พอมันของแต่งเบบีไม่ได้ฟิกอะไรมากก็เล่นมันก็เล่นได้พี่หนูดูก่อน
มันจำเป็นต้องเจาะเกาะไหม
ไม่จำเป็นมันแล้วแต่พี่อ่ะพี่ชอบยิงทะลุไหมอ่ะถ้าพี่ชอบยิงแบบว่าทะลุก็เน้นใส่เจาะเกาะไปแต่ผมไม่เน้นยิงทะลุอ่ะพี่หนู
เพิร์ก
เน้นอะไรวะ เอ้าแล้วทำไมหนูแต่งอย่างเงี้ย <laughs> อ่าก็แปลกๆแล้วล่ะพี่ หนูแต่งหนูขอแต่งใหม่นะพี่หนูแต่งอะไรมาไม่รู้อ๋อมันเป็นเซตของมันมั้ง อยากหนูลองแบบไอ้นี่ดูเลย
อุ้ยใส่แม็กได้200นัดเลยเนี่ยโอ้พระเจ้า
ใช่พี่ ใช่ใช่ใช่
สาดไปเถอะ
ใช่พี่มันศาสตร์ดีมากปืนเนี่ย
โอ้มีเสียเงินด้วยเหรอเนี่ย
ความ โอ้ลบเอาติดลบใช่ไหมโอเค มันใส่แม็กอะไรอยู่อ่ะ100 นัดเหรออ๋อใส่แม็ก100 นัดอยู่โอเค
พี่ยัดเป็น200นัดแล้ว
นี่หนูแต่งแบบนี้ไปโอเคเดี๋ยวจะลองด
แบบว่องูไว
เล็งเร็วขึ้นอะไรขึ้นอะไรขึ้นโอเค ระยะยิง25อยากลองแต่งแบบนี้ไปดู ลองเล่นดูพี่ ป่ะ
ไปแต่ตั้นเกมลงจะไปละ
เธอ
เอาเธอไหนบอกตานี้ไปแล้ว
<laughs>
ก็แถมอีกตาหนึ่งได้ไหมอ่ะ
นะ
แถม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 มัน buff มา
แถมได้ไหมอ่ะ
แถม
มัน buff มาพี่ buff เล็งเร็วแล้วก็ buff อะไรมาไม่รู้อะรู้สึกไอ LMG เนี่ยไอ RPD มันจะ buff มา buff มาแบบ buff เลยอะ ไม่รู้ buff อะไรมาเหมือนกัน แต่มันรู้สึกมัน buff อะ นั่นแหละยิงดีขึ้น เนี่ยแต่ตั้นน้องข้าวก็กดร้องไห้ให้หนูเนี่ย
ฮะ
พี่ข้าวก็กดร้องไห้ให้หนูเนี่ย
ขอเก็บอันนี้สัก10ตัวก่อนดิ
อุ้ยโหเร่งช้าอยู่เนี่ยพี่
ไม่เชื่อหรอก
เอ้าก็กดร้องไห้คอมเมนต์หนูอยู่อ่ะลองไปดูดิ
ไม่เชื่อ
อุ้ยอุ้ยยิงโอ้พี่ปืนโคตรดี โอ้ยยาเอาสะบ้อ เออแตกเลย กดร้องไห้ขำให้หนูอยู่อ่ะในดิสอ่ะหนูไม่เห็นเหรอ ไปทักเลย
ปืนเด็กความโคตรดีดเลยอ่ะ แม็ก
โอ้ย สวย
เป็นปืนของคนมีพลังไททัน
เธอ โอ้ย
เอา ไททันของเก่งยิงไม่เล็งได้ด้วยนะปืนแม็กเทนเนี่ยลูดเลย
โอ้ย เรียนโลกันโอ้โหเรียนโลก็นาน
มันจะกดดัน โอ้ ระวัง
เจ็บแล้ว
อุ้ย
10ตัว
อุ้ย อุ้ยเปิดเกาะเฮือบอดยิงหัว
อุ้ย
อุ้ยโคตรโหดอ่ะพี่ ปืนโหดจริง แต่คอปเตอร์โหดกว่า
อุ้ย ไอ้บอ
ว้า
ทโหดจัง
คอปเตอร์หนูโหดกว่าผมบอกเลย ว้า
กันเลย
เฮ้ยใจเย็นน้องอัด
<laughs> โอเคโอเคพี่ <laughs>
ขาดสองตัวว่ะ ขายขอสักสองตัว
มีคนออกกดออกเกมต่อหน้าต่อตาน้องเลย
เอาเลยพี่เอาเลย <laughs> เขายิงติดเลย <laughs> เอาเลยพี่ยิงเลยยิงเลยอ่ะ
ขอหน่อยขอหน่อย เอา คุณตายแย่งอ่ะ
อ้า
เอ้าทำไมอ่ะ
มีคนยิงหนูเออ สวยพี่สวย
ติดพอดีเคครบอย่ารอดไป ไปแล้วไปแล้วเล่นเลยบ๊ายบาย
<laughs> ครับ โอ้ปืนก็ดีอะ RPD พี่
เออแต่ตอนนี้ก็
<laughs> โอ้แม่ง buff มาแบบดีดีโคตรอะโอ้โห31 damage 31ยิง4นัดตาย เอ้ย31ยิง เออ4นัดดิครับพี่ปาล์มขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันครับ
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แต่ตั้นคุยกับพี่อัดให้ดีๆนะพูดจานะ
<laughs> คร
อ้าวั
บ
อัดถ้าพูดไม่พร้อมมาฟ้องพี่เลยนะ
อ่าถ้าเกิดผมพูดไม่เพราะเดี๋ยวก็ส่งไตตันไปฟังพี่เองอะถ้าหนูพูดไม่เพราะอะ
ใช่โอเค บ๊ายบาย
<laughs> ผัดกันฟ้องครับพี่ครับจุ๊บจุ๊บ <laughs>